วันนี้นายกรัฐมนตรีครับเดินทางไปที่จังหวัดพิษณุโลกเกาะติดสถานการณ์น้ำดูภาพบรรยากาศกันหน่อยครับนายกเศรษฐา ทวีสินครับแล้วก็ท่านเป็นรัฐมนตรีคลังด้วยเนี่ยนะฮะเดินทางไปกราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองพิษณุโลกครับแน่นอนครับนั่นคือพระพุทธชินราช
ค่ะ
ไปที่วัดใหญ่ครับเพื่อความเป็นสิริมงคลกราบไหว้สักการะขอพรประชาชนบางส่วนแน่นอนครับนอกจากมารอต้อนรับท่านนายกเศรษฐาแล้วสิ่งที่เขารอดูรอดูอะไรชมพู่คุณผู้ชมลองทายดู
รอดูทะเบียนรถ
<laughs> ถูกต้องครับหน้าจอเลยครับคุณผู้ชมครับเชิญชมที่หน้าจอสำหรับเลขทะเบียนรถท่านนายกเศรษฐา
<chuckles> อา
ที่ลงพื้นที่พิษณุโลกในวันนี้ครับสิบสี่ตุลาอีกสองวันเองนะรางวัลสลากกินแบ่งจะออกรางวัลแล้วนะครับลองดูหน้าจอหนึ่งขอไข่สอ
ค่ะ อืม
สอสาราใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หนึ่งขอไข่สอสาราแปดเจ็ดกทมครับ
อืม
มีกลุ่มคนเสื้อแดงมารอต้อนรับด้วยนะครับแล้วก็มีการถือป้ายสนับสนุนนโยบายแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทด้วยครับ จากนั้นครับนายกเศรษฐาไปตรวจดูการผลิตน้ำประปาเทศบาลนครพิษณุโลกใช้น้ำดิบจากแม่น้ำน่านที่กำลังเพิ่มระดับน้ำขึ้นสูงมากในตอนนี้เนี่ยนะฮะระบบการผลิตดังกล่าวนั้นมีมานานกว่าหกสิบปีแล้วให้บริการประชาชนมากกว่า หนึ่งแสน คนจำนวน สามหมื่นแปดพัน ครัวเรือนครับ ดูตรงนี้เสร็จแล้วนายกเศรษฐาไปดูการตัดน้ำเข้าไปเก็บเอาไว้ในบึงตะเครงครับในพื้นที่อำเภอบางระกำบึงตะเครงนั้นเป็นพื้นที่ในการเก็บน้ำเอาไว้แล้วก็ติดตามการสร้างแก้มลิงในเขตอำเภอพรหมพิรามเพื่อประโยชน์กับพี่น้องพิษณุโลกด้วย ภาครัฐและเอกชนในพิษณุโลกนั้นก็เสนอโครงการพัฒนาเมืองพิษณุโลกห้าโครงการคือสยะขยายเส้นทางการบินเชื่อมเส้นทางการเดินทางจากภาคอื่นดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาพิษณุโลกสองคือเมืองเวลเนสครับด้านสมุนไพรสามคือเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรสี่บริหารจัดการน้ำและห้าบริหารจัดการขยะรวมถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมให้พิษณุโลกนั้นเป็นเมืองน่าอยู่และก็น่าท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้นครับ